โอ้ ไม่ใช่ป๊อกนี่มันกี่โมงแล้ว เรียกมาตี 1เดี๋ยวตี 5ก็ต้องรีบบินอีก
เราเรียกตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่ใช่ทำไม
งูมันออกไข่
ไหนอะ
นี่ไง
ไข่ก็เก็บดิ
เออก็อยากให้มาดูเอง
ดูสิ
ดูสิ เก็บเลยป่ะ
นี่ไข่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ไข่ตั้งแต่เมื่อเช้า
แล้วทำไมเพิ่งบอกอะ
ก็บอกเมื่อเช้าแล้วไง
ไม่พี่บอกเวลาไข่เมื่อเช้าบอกว่าออกไข่
เออ
ถ้าบอกว่าออกไข่ก็มาแล้ว
ไป ไป
ไม่ความจริงว่านี่คุณไรถุงมันก็พอแล้ว นี่ได้กี่ใบป๊อก
ได้40ใบไม่มีสลัก
Yes ก็ ไข่40ใบก็ไข่เยอะ ก็ มันก็ธรรมดามันก็
รู้สึกไง
เฉยๆชินแล้ว
ชินแล้ว
40ฟอง40ฟอง นี่ไม่ต้องถ่ายแล้ว นี่ออกไข่วันนี้อ่ะนี่จะพรุ่งนี้คลอดแล้วทำไมท้องใหญ่เงี้ยเมย์คลอดเมื่อไหร่เนี่ย
กลางเดือนหน้านี้ก็8 เดือนแล้วค่ะ
ทำไมท้องใหญ่เงี้ย
ต้องแฝดต้องแฝด
แล้วตกลงชื่อมิ้นท์เนี่ย
มีชื่อแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นอะไร
ข้าวหอมกับต้นข้าว
ทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ผมก็ยังคิดอยู่
ไม่เอาดิเปลี่ยนชื่อดิ
เดี๋ยวเวลา
เดี๋ยว
เอาในตู้นี้เลย
ไทเทเนียม กับลูซี่
ไทเทเนียมกับลูซี่
ลูซี่เดี๋ยวนี่ลูซี่นะ นี่มิไอ้ไม่ใช่ไทเทเนียมกับลูซี่นี่ กำลังจะสบายแล้วพ่อเป็นเศรษฐี
ชื่อไทเทเนียมกับลูซี่เวลามันโตมาเขาเรียก
นี่นะ ลูซี่ เอาลูซี่ไอ้ไม่ได้ลูซี่ก็ขาว
ลูซี่ ไทเทเนียม
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงอ่ะ
ไทเทเนียมกับไฮโปดีกว่าไฮโปคือไม่ขาวไม่ดำกลางๆโอเคไปไฮโปไปนอนได้
พี่เดียไข่เบี้ยฟ้าแล้วครับ
เฮ้ยจริงเหรอไหนเอามาดูดิ
ครับ
โอ้เป็นเลิกดีนะเนี่ยโด่งยังช่วยพี่แพ็คหน่อย
ครับ
อันเนี้ยจับใส่5ตัวนะใส่กล่องนี้ ใส่อย่างเงี้ย เฮ้ยกล่องตัวใหญ่ดิ
ตัวอย่างนะครับ
นี่กล่องนี้ น่ารักจังเลย นี่ไงหัวเพิ่งโผล่ด้วย ขอช่วยหน่อยแล้วกันนะ ลืมตาแล้วอะ มีตัวหนึ่ง สดร้อนๆเลย โด่งเดี๋ยวเองเอาไปเก็บให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปพ่อแม่พันธุ์ให้พี่บีม
Two jumps in a week, bet you think that's pretty clever, don't you, boy? Flying on your motorcycle, watching all the ground beneath you drop. You kill yourself for recognition, kill yourself to never ever stop. You broke another mirror, you're turning into something new.
น้องพอดีเลย
โอ้ย นี่มันตัวเล็กกว่าปกติ
ไม่ปก
มี 2 โลกว่าแล้ว
ติ
ฮะ
มี2 โลกว่าแล้ว
โอ้ยป้อนอย่างนี้เหรอ
นั่นน่ะดิ
กินเบียร์เป็นยังเนี่ย
ได้แล้วเนี่ยกระดกได้แล้วแล้วล่ะ
ตักข้าวเลยไหมเนี่ยป๊อป
ตายเลย
สั่งไม่ได้
ทำไม่กินเลยฮะ
แล้วแต่อะไรตามสะดวก
KFC ไหมคะ
อุ้ย
นั่นไง
กินได้หน่อย
กินข้าวไม่พอยังเทนมหวานทิ้ง
ได้สาร
ตายแล้ว
มีอะไรบ้าง
อิ่มแล้ว
ป๊อปกินยัง
กินแก้วแล้ว
เขาไม่มีช้อนให้เหรอ
ไม่ได้เลย กินแก้วไปแล้ว
หน้าตู้เย็นมีอะไรบ้าง
ก็ไปเอาเพิ่มไง
เอาเร็ว
ไมโลไหมไมโล
ไมโลไมโล
ใครมาวะเนี่ย
มีไข่ก็ไข่
ไม่มี
มี
มีเหรอ
ไข่
ต้มก็มี
มีไข่ต้มมีไข่ต้มเลย ดูหน้าลุงนี้ดูหน้าลุงนี้ ลุงมันทำอะไรเนี่ย ลุงมันทำอะไร
พี่ เฮ้ยมันเหมือนลิงอ่ะ
ลุงมันทำอะไรอ่ะ
อ่านเต็มปากห้ามพูด
ขอโทษโอ้น่ารักน่ารัก
โอ้บอกผมว่าลิงได้ไง โอ้
ไม่อร่อย อันนี้เหลือไว้ให้พี่เมย์
ลุงมันลิงได้ไง
อ่านไม่อร่อย
มา
You and I.
ชิม ไม่เห็น
เอานี่ก่อน ไหม
Don't leave me high. Don't leave me dry. Don't leave me high. Don't leave me dry.
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อันนี้โอเคกว่าไปป่ะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะ
ไม่ฟองเดียวมาดิ
คืนนี้เขามากินกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออมาเพื่อกินกัน
คนพี่ชื่อ python คนน้องชื่อ
คนที่
boa
เพราะว่า python ใหญ่กว่าฮะ
แล้วรู้ได้ไงว่า
python ใหญ่กว่า
แล้วทำไมรู้ได้ไงว่า คนพี่สวยกว่า
ดั้งดม
โอ้
ดั้งโด่ง
นั่งดม
คม เออ
นี่อย่านั่งโด่งคมถ้าชัดๆ
ใช่ใช่
ฮะ
ฮะ
คือซ่าสวยกว่าเพราะซ่าทั้งนั่งโด่ง
แต่
นั่งดม
ทั้งคม
ว่าคนน้องตัวใหญ่กว่า
บ้าเขาชอบปากนิดจมูกหน่อยกัน
นี่อันเนี้ยหน่อยเดียวหมดเลย ไอ้นั่นเนี่ยนิดเดียวเอง
ฮะ
นิ้วอ่ะ
เหมือนพ่อเหมือนพ่อ
ของแท้
ของแท้เขาบอกว่าขายของแท้แต่พกถึงด้วย
นี่เช็ดแอลกอฮอล์แล้วแตะได้ไหมเนี่ย แตะได้เหรอ
ได้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไม่วัยรุ่นแล้ว
มีปานเหมือนพ่อ
ใช่ขน
ไอ้ละ
เดี๋ยวถ้าเจอแล้วขอ
เอาเมจิกมาดิเติมไฟดีกว่าที่จมูก
เฮ้ยรู้นะเนี่ยรู้เนี่ยใครเติมไฟวะ
ข้าวไม่อร่อยรู้เลย
อะไรนะอร่อย
กับข้าวไม่อร่อย
ลูกชิ้นอร่อย
It's the best thing that you ever had. The best thing that you've ever, ever had. It's the best thing that you've ever had.
ปีนี้ไข่ออกมามีอะไรมั่งอะ
ก็มีอันนี้เลย อ้าว นี่ออกหมดแล้วอ่ะ แม่เป็นพาสเทล พ่อเป็น
พิน
พิน แม่ตัวใหญ่มากได้ไข่มา11 ใบ มี pastel normal pin lemon bar มี 11 ตัวแม่ตัวใหญ่มาก
จริงเหรออยากเห็นแม่อะขอดูแม่หน่อยดิ
พี่นานะคะ หยิบงูพาสเทลตัวใหญ่ให้หนูหน่อย
ได้
ตัวเมียค่ะ
โอ้
ฝ้ายมาเก็บใส่กล่องเลย ดูสีด้วยนะ
อ่าแม่มันใช่เปล่า
เนี่ยแหละ
แม่ตัวใหญ่
ใช่เลยได้ไข่เยอะ ได้11 ฟอง
โลได้มั้งเนี่ย
อันนี้ดีกว่าเพิ่งออกวันนี้ ยังออกไม่หมด
อุ้ยหลังทอง
ใช่ ต้องฟ้าต้องช่วยตัดไข่แล้วแหละ ตัดเป็นไหมเนี่ย
โอ้ยตัดมาไม่รู้กี่ฟองแล้ว
ขอกล่องอันหนึ่งเดี๋ยวเล่นมาหน่อย
มันยังออกมาไม่หมด บางตัวมันยังไม่เจาะไข่ซาร่าตัดไข่ เนี่ยซาร่าเจาะฟองนี้เลย
ใจเย็นใจเย็นๆสิใจเย็นๆสิ
ฟองนี้มันยังไม่แตก นี่ก็ยังไม่แตก นี่ก็ยังไม่แตก
ใจเย็นๆสิ
อืม
เนี่ยตักให้หน่อย
พอแล้ว พอแล้ว
แต่ไข่งูมันเหนียวเนาะ
เหนียวมาก
โอ้โหขยับขยับ
จะวิ่ง
โอ้ตัวนี้มันจะออกอยู่แล้ว
เร่งให้มันออกได้ไหมอ่ะ
นี่มันพยายามหาทางออก
นี่
ออกมาแล้วอ่ะ
ถ่ายรูปก่อน
เสร็จแล้วเหรอ
อีกครั้งแล้วสินะที่ซาร่าพางูมาเกิด
โอ้โห คือเป็นแม่งูว่างั้น
เปล่าก็ทำคลอดไง
โอเค
จะมีอีกบ้างถ้าอยากตัดไข่อีกอะถ้ามีบอกเลยนะ
นี่เพิ่งคอกแรกจ้ะยังมีอีกเยอะ
เดี๋ยวซาร่าเป็นคนตัดไข่ทั้งหมดเอง
ได้ก็ตัดเสร็จครบหมดแล้วไปกินข้าวเหอะกินข้าวเสร็จพรุ่งนี้ก็ออกจากไข่พอดีเหมือนงูบอลน่ะ
ได้
เราค่อย ให้พี่นายมาเก็บ
แป๊บแป๊บ
ได้ จัดไป
เป็นความภูมิใจ
ดูดิเลื้อยละเลื้อยออกมาแล้ว
So don't leave me high. Don't leave me dry. Don't leave me high. Don't leave me dry.
อันนี้ python boa
อันนี้ boa นะ python
Don't leave me dry.
เนี่ย
จริงเหรอขอโทษขอโทษ
ทั้งหมดกล่องเลย
ก็เหลือไว้ให้
พี่บีมถ้ามีลูกแฝดบ้างถ้าตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ
ลูกแฝด
เอาซอโซ่นะ
ฮะ
ซอโซ่
ซอโซ่ด้วย
ลูกแฝดเหรอ แต๊ดชื่อแต๊ด
ชื่อสวย
แต๊ดกับซวยไม่ใช่จะแฝดกี่คน
แฝดสาม
แล้วมันเลือกได้ด้วยเหรอ
ก็แต๊ดซวยแต๊ดซวยกับแต่ล่างโง่ สามคน
ซาร่าโง่มันยาวไปอ่ะ
แต๊ดซวยแต่ล่างโง่ไหนลองเรียกชื่อลูกดิ
แซดซวยซาร่าโง่
คนเลยจ้ะตัวเอง
เคล่า
อ๋อไม่ใช่เหมือนฝรั่งก็จะมีแบบ junior แบบชื่อแล้วก็ลงท้ายด้วย junior senior อะไรเงี้ยแต๊ดซวยแต่ล่างโง่
เคล่า
เฮ้ยพี่มิว
แต่ลูกแฝดเหรอ
คนเดียวพอแล้ว
เทล่าใช้ข้อควาย
เคล่าก็ต้องขอควายดิโอ้พยางค์เดียวไม่ต้องคิดเลย
ควาย น่าเกลียด
สองคนดิแฝด
ตบหน่อยตบหน่อย
สองคนดิ
ควายทอก
สองคนอีกคนหนึ่งชื่อ คนหนึ่งชื่อมีอีกคนหนึ่งชื่อท็อปเหรอคอควายดิต้องคอควายทั้งคู่
ควายเคล่า
วายใช้ได้
เล่
กับควายทอกเอาก็
หาเรื่อง